ไป
สี่มุมเมียง
สี่มุมเมืองนะคะ มาดูทุเรียนกัน
ตอน
ไป ทุเรียนโบ สุกท้ายรถคืออะไรอะ ใหญ่สวย อันนี้เบอร์สวยเหรอพ่อ หืม
กลาง
สวยกลาง หมอนทอง มีสุกหามด้วย มีพันธุ์อะไรนะ ทองย้อยฉัตร เยอะไปหมดไม่รู้เลือกอันไหน สุกหามนี่คือทั้งเข่งมันสุกแล้ว
อืม
สามารถไปขายได้เลยเหรอ
ของขายเนี่ยมันแต้มยาย
พร้อมขายแล้ว
ไปแล้ว เนี่ยไปของขายเลย
เนี่ยร้านเดิมที่เราเคยซื้อกิน ราคาร้านนี้นะคะ ร้อยห้าสิบบาท
หมดไป
<laughs> ได้แล้ว
แพง
ข้ามฟากไป
แพงอะต้องซื้อกินปลูกเองไม่เป็น
ปลูกเองไม่เป็นนะ เดี๋ยวปีหน้าเราจะเอาเม็ดไปปลูกละ
เออ
นี่ทุเรียนที่ได้พูใหญ่มากแม่ อ้าว โลละร้อยห้าสิบนะคะ อุ้ยเบลอเทอเลยอ่ะ อืม อุ้ยคุ้มมากแม่ โลเซ อืม ค่ะ
อาจารย์ที่สกปรกเอาเลยนะเออ
ไหนดูซิ ลูกละสองโล ลูกละสองโล
ไอ้ลูกนี่ไหลพูนี่
โอ้ขยับเข้ามาใกล้ โอ้ยให้ความใกล้ชิดให้ความใกล้ชิดอ้าว
โอ้ยโอ้ย ไม่ช่วยนะนี่หนาวก็ตามไปอ่ะ
อ้าว
เมื่อกี้หนูแกไม่เป็นเลยเวอร์วังเวอร์
อ้าวเดี๋ยวเอาเอา
ทีละอันทีละอัน
นั่นเอาเดี๋ยว
เอาไหม เราไปขายทุเรียนกันไหมไปซื้อทุเรียนขายกันไหมเติ้ล
เดินว่าอย่าเลยเดินว่าเดี๋ยวเจ๊ง
อย่าเลย บอกไม่เป็นนะ
โอ้
โอ้ปูไปเลย
เออ นี่อย่างนี้เปลือกมันบางเห็นไหมล่ะ
เปิดวาง
ถ้าซื้อโบแบบแม่นะ เปลือกหนา เติ้ลเดี๋ยวทุไปเอาไอ้นี่มาได้ลูก ตาช่างแม่จะรู้ว่าโล สองโลเนี่ย
แถวกิโลหลังบ้านนะ
แปลกิโลหลังบ้านมาตาช่างมา
โอ้ไม่ถึงแล้วเอา
วางวางวางก่อนวาง
เอายาย
ดูก่อนว่าได้เท่าไหร่แล้วค่อยแจก นี่นะคะทุกคน โอ้ยใหญ่มากแม่ นี่มือนี่มือ นี่คือมือนะคะ
ตรงนี้มีหรือเปล่า
ใหญ่มาก
อันนั้นไม่มีหรอกมันต้องแกะหรอก ขนาดนั้นจะมี มีเหรอ
มีมีนิดหน่อยก็มี
ให้กินบ้างเถอะ
อ้วนเป็นโลเลยใหญ่มากต้นโอ้ยหมดแล้วเหรอ
เอา เนื้อเยอะมากลูกเนี้ย
หมดแล้ว
เมื่อกี้เยอะกว่าเนอะ เมื่อกี้ใหญ่กว่า แต่นี่
ใหญ่กว่าแต่ได้ภูไม่เยอะเท่านี้
อ๋อนั่นปูเหรอ
เออนี่ได้ปูเยอะ
อืม
จะได้กินไหม
อ๋อยังมีโคน
อย่าทำเป็นแกะติดเนื้อ
อ้าวโอเค
ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ทุเรียนสองโล เราได้เนื้อเท่าไหร่คะ ทุกคนมาดูกัน หักไปสี่ขีด อันนี้เท่าไหร่พ่อ
ได้เนื้อ สองอันนี้
โล สองอะไรวะ
หักไปสี่ได้เนื้อแปดขีด
แปดขีดเนาะหนึ่งอ๋อ อันนี้สองเหรอหนึ่ง
อืม
อ๋อได้เนื้อแปดขีดทุเรียนสองโลได้เนื้อแปดขีด
นี่นะแปดขีด เปิดไปรอสองขีด
อืม
ว้าว
ถ้า อืม
อ่ะ
ถ้าเลือกคู่อันนี้คุ้ม
อ่ะ เอาไว้
อ่าเดี๋ยวพ่อจะแบ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ยายอันเดียวพอ
อ้าว
ยายจะไปถวายพระ อันเล็กไป
นี่ อันนี้อันใหญ่สุดนี่ให้ยายไป
อ่ะ ยายได้เท่านั้นแหละไปถวายพระ
อ่า อ่าคนละภู
แบ่งถวายพระด้วยกินด้วยไป
อ้าวต้นไป
ถวายพระไอ้
อ่า
อ้าวอันนี้แม่
เก็บไว้ตรงนี้ถวายพระ
ให้น้าโอ๋ด้วยให้น้าโอ๋ไป
อ้าวอันนี้ให้แม่
ให้น้าโอ๋ไป
อ้าวให้นะโอ
เออ อันนั้นให้พ่อ
เอาอันใหญ่ดีกว่าเว้ย อันนี้ให้นะโอ
<laughs> ให้น้าโอ๋เออ นั่นแหละ แล้วพ่อก็แบ่งแม่กิน
แล้ว
<laughs> เราเป็นผม เรา
อืม
เราเป็นผัวเมียกัน เราต้อง